ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> แต่เจอกันพี่น้องเอ้ย ข้าวล้มพี่น้องข้าวล้ม ก็เมื่อวานกับเบิงคูโบต้าไปแล้วแมันบ่ กะวันนี้มาดูรถใหญ่บ้างพี่น้องเอ้ย เบิงรถใหญ่ อืม กะคือเก่าพี่น้องเหมือนเดิม บ้านผมก็ ไร่ละหกร้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไม่ว่าแต่ข้าวล้มหรือว่าข้าวตั้ง หกร้อยคือเก่า อืมคือจังอันนี้แหละพี่น้องนี่ ฝั่งนี้ก็มีแต่ข้าวล้มพี่น้องเอ้ยนี่ ข้าวล้ม มีแต่ข้าวล้มนี่เห็นบ่ มีแต่ข้าวล้มทั้งนั้นเลยนี่ ที่หมุนให้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาเลย มีแต่ข้าวล้ม ก็หกร้อยคือเก่าพี่น้อง หกร้อยคือเก่า อืม ก็มีไอ้ เอฟ ซี ทั้งบ้าน คนไหนคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ ไร่ละหกร้อยทำไมมันถูกแท้เพิ่นว่า เออรถเกี่ยวมันสิได้กำไรบ่เพิ่นว่า กะ กะคงสิได้กำไรแหละพี่น้อง แม่นบ่ น่าจะได้กำไรอะแหละ เพราะว่าถ้า ถ้าไม่ได้กำไรกะ เขาก็คือสิบ่เกี่ยวพี่น้อง ถ้าบ่ได้กำไรเขาสิคือสิบ่เกี่ยวแม่นบ่ เออ ส่วนทางไอ้ นครพนม มุกดาหารอุบลทางพุ่นกะ เขาก็บอกว่า ไร่ละแปดร้อยเพิ่นว่าแปดร้อยถึงหนึ่งพันบาท อืม ถ้าเป็นไอ้ข้าวล้มแบบนี้พี่น้อง ถ้าเป็นข้าวล้มเพิ่นว่าข้าวล้มนี่ ไร่ละพันถึงพันสองว่าซ่าน ผมเห็นราคาแล้วโอ้ยเนาะ เห็นราคาแล้วนี่โอ้ย ถ้าไร่ละพันพี่น้อง ไร่ละพันนี่ห้วย ถ้าเฮ็ดนาขายข้าวนี่บ่เหลือหยังพี่น้องเออสิบไร่ก็หมื่นหนึ่ง โอ้โห แพงเนาะพี่น้อง ผมว่า ผมว่าถ้าไร่ละพันหรือไร่ละพันสองนี่ผมว่าเอาแพงโพดจักหน่อย เอออยากแพงนะจักหน่อย เพราะว่าหยังคือว่าจั่งซี้วะติ ฮึ เป็นหยังน้อบาดนี้ ฮึ บ่แม่นเสียแล้วบ่ เออกะอ่ะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวฟังผมโม้พี่น้อง กะไร่ละพันนี่อยากแพงจักหน่อย เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า ตอนนี้นี่ เออ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย ก็เพราะว่าตอนนี้นี่พี่น้อง น้ำมันนี่ น้ำมันถูกอยู่เด้พี่น้อง ปีนี้นี่น้ำมันน้ำมันถูก อืม น้ำมันถูก ถ้าเอาไร่ละพันนี่โอ้ย ชาวนานี่ยับพี่น้อง ชาวนายับคลัง อ่า <laughs> ก็ลองลองคุยเบิ่งพี่น้อง ลองคุยกับไอ้ นายหน้าเบิ่งลองคุยกับเจ้าของรถเกี่ยวเขาเบิ่ง อ่าสำหรับนาใครที่นาไร่ใหญ่ๆเพราะว่าแถวบ้านผมก็มีแต่นาไร่ใหญ่ๆพี่น้อง ก็เล็กสุดก็ หนึ่งไร่หนึ่งแปลงพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ก็ลองคุยเพิ่นเบิ่งเพราะว่า มันข้าวก็ถูกนะพี่น้อง ข้าวก็ถูก แม่นบ่ถ้ามาบวกกับค่าเกี่ยวไร่ละพันเข้าไปนี่โอ้ยหนักพี่น้องหนัก หนักเลยแหละ โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ อย่างพร้อมโอ้ย บ่ได้ใส่บูทมาพร้อมนั่นนี่ อืม ก็ลองคุยเพิ่นเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าลำพังนี่ปุ๋ยก็แพง ปุ๋ยก็แพงรถเกี่ยวก็แพงอีกมันก็แฮ่งสิหนัก เออลองคุยเบิ่ง อืมเพราะว่าแถวผมก็แถวบ้านผมก็ มันก็บ่ได้แพงขนาดนั้นเนาะ อืม สงสัย สงสัยสิเสียพี่น้อง ก็นี่แหละอาชีพรถเกี่ยว ต้องเสียบ้าง อืมเสียเวลาบ้างซ่อมเป็นบ้างถ้าซ่อมบ่เป็นก็ เรียบร้อยพี่น้องรถเกี่ยวนี่ ถ้าผู้ใดบ่มีประสบการณ์นี่ เรียบร้อยพี่น้องออกรถเกี่ยว เพราะว่า มัน มันต้องซ่อมตลอดอะพี่น้อง ตัวนี้บ่เสียก็ตัวนั้นก็เสีย ตัวนั้นบ่เสียก็ตัวนู้นก็เสียมันจะเสียหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยพี่น้อง เหมือนที่ผมบอกก็คือรถใหม่ๆนี่ รถใหม่ๆนี่สามปีพี่น้อง สามปีนี่ยังบ่เสียพี่น้อง ปีที่สี่นี่เรียบร้อย ปีที่สี่นี่เริ่มเริ่มเสียอันนั้นก็เสียอันนู้นก็เสีย นี่แหละที่เขาไปบ่รอดก็เพราะว่า ซ่อมไม่เป็นพี่น้อง แต่ถ้าซ่อมเป็นมีความรู้เรื่องช่างก็บ่มีปัญหาพี่น้องอืมสำหรับอาชีพรถเกี่ยวนะเพราะว่า เงินมันดีเนาะ ว่าเงินมันดี อืม ถ้าเงินถ้าถ้าเงินมันได้น้อยเขาก็ไม่ดึงดูดหรอกว่ามีไผอยากเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ ที่เขาเฮ็ดอาชีพรถเกี่ยวเนี่ยก็เพราะว่าเงินมันดี ได้มื้อละหมื่นสองหมื่นพี่น้องเอ้ย อืมแต่ถ้าได้ไร่ละพันก็พี่น้องก็คิดเบิ่ง มื้อหนึ่ง วันหนึ่ง สามสิบไร่ สามสิบไร่ก็สามหมื่นพี่น้อง อืมแต่ถ้าอันนี้นี่ รถใหญ่ไร่ละหกร้อย หกร้อยได้สามสิบไร่ก็ หกสามสิบแปดได้แค่หมื่นแปด อืม
โอ้เธอใช้จีนิ่งจรอนอยู่
อืม <laughs> ฟังออกว่าพี่น้อง
ใช่เนี่ยแน่แหละนี่เนี่ย
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
นี่ของแท้เลยเนี่ย
ของแท้เลยวะ <laughs> คือโบเกียวของแท้ล่ะ
ของแท้เกี่ยวจะได้รถมันเศร้า
<laughs> อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากมายมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม